พี่น้องที่รัก คงไม่มีใครคิดว่า ประชาชนที่ต้อนรับพระเยซูเจ้าอย่างยิ่งใหญ่ ราวกับว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของพวกเขา ระหว่างการเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มอย่างสง่า จะหันกลับมาต่อต้านพระองค์ ได้อย่างรวดเร็วถึงเพียงนี้ นั่นคือเพียงไม่กี่วันต่อมาเท่านั้นเอง และก็ยังเรียกร้องให้ตรึงกางเขนพระองค์ พร้อมกับปล่อยนักโทษอุกฉกรรจ์ อย่างบาราบัสให้เป็นอิสระอีกด้วย เพราะคิดว่าการโห่ร้องต้อนรับพระเยซูเจ้าของพวกเขาเป็นเพียงผิวเผินเท่านั้นเอง บางคนอาจจะเห็นเพื่อนโห่ร้องก็โห่ร้องตามไปด้วย พวกเขาอาจไม่รู้ และก็ไม่เข้าใจว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นเสียด้วยซ้ำไป เข้าตำราที่ว่าเพื่อนพาไป และก็ไม่มีอะไรมากกว่านั้น เป็นเรื่องง่าย ที่เราแต่ละคนเนี่ย จะเป็นเหมือนกับประชาชนเหล่านั้น ที่ต้อนรับพระเยซูเจ้าอย่างเต็มอกเต็มใจ และก็ต่อมาก็ตัดสินประหารชีวิตพระองค์ด้วยการทำบาป และก็เป็นเรื่องง่ายเช่นเดียวกัน ที่เราจะเป็นส่วนหนึ่งของคริสตชนที่รับศีลมหาสนิท และก็ศีลกำลัง แต่มีคริสตชนที่รับศีลศักดิ์สิทธิ์ ทั้งสองประการนี้แล้วกี่คน ที่เสียสละเวลาและก็ภารกิจอย่างอื่น มาพบพระเยซูเจ้า ในมิสซาทุกวันอาทิตย์ ในเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระทรมานของพระเยซูเจ้า ที่เราเพิ่งได้รับฟัง ประชาชน ไม่ได้อยู่เคียงข้างพระองค์ ในเวลาที่พระองค์ทรงต้องการการสนับสนุนจากพวกเขามากที่สุด พวกเขาละทิ้งพระองค์ไปอย่างไม่มีเยื่อใย พวกเขาไม่ได้ไปที่เชิงกางเขน มีเพียงพระนางมารี นักบุญยอห์น และก็สตรีไม่กี่คนเท่านั้น ที่อยู่กับพระองค์จนถึงวินาทีสุดท้าย ในระหว่างอาหารค่ำมื้อสุดท้าย ดังที่เราได้ยินในพระวรสารในวันนี้ นักบุญเปาโล นักบุญเปโตรได้สัญญากับพระเยซูเจ้าว่า แม้ทุกคนจะทอดทิ้งพระองค์ ข้าพเจ้าก็จะไม่ทอดทิ้งพระองค์เลย และท่านก็ยังบอกต่อไปอีกว่า ถึงแม้ข้าพเจ้าจะต้องตายพร้อมกับพระองค์ ข้าพเจ้าก็จะไม่ปฏิเสธพระองค์เลย แต่ต่อมาอีกไม่กี่ชั่วโมงในเย็นวันเดียวกันนั้นเอง ท่านก็ได้ปฏิเสธพระเยซูเจ้าถึง3 ครั้ง ท่านเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว และก็หันหลังให้พระองค์เมื่อท่านต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันมากๆท่านอาจจะคิดอย่างที่ท่านได้สัญญาไว้ในตอนนั้นจริงๆแต่เมื่ออันตรายกำลังมาถึงตัวท่าน ท่านตัดสินใจเอาตัวรอดแทนที่จะอยู่เคียงข้างพระอาจารย์ของตนเอง ก็คิดว่าเราหลายคนที่อยู่ที่นี่อาจเคยสัญญากับพระเยซูเจ้าว่าจะซื่อสัตย์และก็จะอยู่เคียงข้างพระองค์ จะยึดมั่นและก็ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระองค์อย่างไม่มีวันเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อการทดลองมาถึงเรา ซึ่งอาจจะมาในรูปแบบของความทุกข์ยากลำบาก การสูญเสียเกียรติยศชื่อเสียง หรือแม้แต่ชีวิตของเราเอง เราเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างไร เรายอมแพ้ต่อแรงกดดันเหมือนเปโตร หรือว่าเรายังคงยืนหยัดต่อสู้ และก็อยู่เคียงข้างพระเยซูเจ้าใต้เชิงกางเขน เหมือนกับแม่พระนักบุญยอดและก็สตรีบางคนหรือเปล่า นักบุญเปโตรได้ยินเสียงไก่ขันหลังจากที่ท่านได้ปฏิเสธพระเยซูเจ้า3 ครั้ง แล้วท่านสำนึกผิดและก็กลับใจ แต่ในปัจจุบันโลกของเราอาจจะถลำเข้าไปในบาปและก็จมปลักอยู่ในนั้นลึกมากจนกระทั่งเราไม่ได้ยินแม้แต่เสียงมโนธรรมของตนเอง เมื่อเราได้ทำบาปก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน เมื่อเราได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพระทรมานของพระเยซูเจ้าในพระวรสารในวันนี้เรารู้สึกอย่างไร มีคนสัมภาษณ์เด็กหนุ่มคนหนึ่งว่า คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับคนที่กำลังชมภาพยนตร์เรื่องพระทรมานของพระคริสตเจ้า หรือเราเรียกว่า The Passion of Christ แล้วไม่ร้องไห้ เด็กหนุ่มคนนั้นตอบทันทีว่าเขาต้องเป็นคนใจแข็งกระด้างมาก หรือไม่เขาต้องเป็นคนที่มีจิตใจที่ชั่วร้ายจริงๆ เมื่อเด็กหนุ่มคนนี้กำลังชมภาพยนตร์เรื่องนี้ เขาร้องไห้และก็สะเทือนใจมากจนกระทั่งเขาไม่สามารถที่จะเข้าใจว่าทำไมคนอื่นไม่ร้องไห้ออกมาเหมือนเขาขณะที่กำลังชมภาพยนตร์ที่น่าสะเทือนใจเรื่องนี้ พระทรมานของพระเยซูเจ้า แน่นอนที่สุดทำให้เราสะเทือนใจ เพราะพระองค์ ทรงประสบกับความทุกข์ยากลำบากอย่างแสนสาหัส อันที่จริงในบทอ่านที่หนึ่ง ที่เราเพิ่งได้รับฟังในวันนี้ ประกาศกอิสยาห์ได้ทำนาย ถึงพระทรมานของพระองค์ไว้ล่วงหน้าเช่นเดียวกันว่า ฝ่ายข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่ทัดทานสิ่งใด ไม่หันหลังหนี ข้าพเจ้าหันหลัง ให้แก่ผู้ที่โบยตีข้าพเจ้า และหันหน้าให้แก่ผู้ที่ดึงเคราข้าพเจ้าออก ข้าพเจ้าไม่ได้ปิดหน้าเพื่อหนีความสบประมาทและการถ่มน้ำลายรด พระทรมานของพระเยซูเจ้า ทำให้เราแต่ละคนสะเทือนใจ เพราะเราแต่ละคนมีส่วน ที่ทำให้พระองค์ต้องทนทุกข์ทรมาน เช่นนั้นด้วยเหมือนกัน ก็คิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องตระหนักก็คือว่า ไม่ใช่บรรดาหัวหน้าสมณะ และก็เหล่าทหารชาวโรมัน ที่โหดร้ายเท่านั้นที่นำความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสมาสู่พระเยซูเจ้า แต่เป็นบาปของเราแต่ละคนด้วย สำหรับพระเยซูเจ้าพระองค์ไม่มีอดีต ไม่มีปัจจุบัน หรือว่าอนาคต พระองค์ทรงอยู่เหนือกาลเวลา เราคงจำคติพจน์ของปีปิติมหาการุณที่ว่า พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นองค์เดียวเสมอ ทั้งอดีตปัจจุบันและตลอดไป เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราทำบาปผิดต่อพระเจ้าหรือเพื่อนมนุษย์ เรากำลังตรึงพระเยซูเจ้าบนไม้กางเขนด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพระทรมานของพระเยซูเจ้าเนี่ย เราควรที่จะหันหนีจากบาป และก็กลับมาคืนดีกับพระเจ้า นี่แหละเพราะคิดว่าคือเหตุผลประการหนึ่ง ที่เราต้องรับศีลอภัยบาปซึ่งเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์แห่งการคืนดี กันระหว่างเรากับพระเป็นเจ้าในระหว่างสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์นี้ พระทรมานของพระเยซูเจ้าเผยแสดงให้เราทราบว่า เราแต่ละคนเป็นคนบาปด้วยเป็นผู้ที่ตรึงพระองค์บนไม้กางเขน และก็ในศีลอภัยบาป เรากลับมาหาพระองค์อีกครั้งหนึ่งและก็ขอพระเมตตาจากพระองค์ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องจำไว้เสมอก็คือว่า ทุกครั้งที่เราสำนึกผิดและก็กลับใจ เราแต่ละคนจะได้รับการอภัยจากพระเจ้า ผ่านทางพระทรมานของพระเยซูเจ้า ประกาศกอิสยาห์ เคย ทำนายถึงเรื่องนี้ว่า รอยแผลที่ถูกโบยตีของพระองค์ รักษาเราให้หายเป็นปกติ พี่น้องที่รักเมื่อใดก็ตาม ที่เรารู้สึกเจ็บปวด หรือว่า รู้สึกว่าตนเองกำลังถูกทำร้าย โดยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา หรือว่าสังคมที่เราอาศัยอยู่ เราต้องการคำตอบ และต้องการการบำบัด ให้เราลองหันมารำพึง เรื่องราวของพระทรมานของพระเยซูเจ้า แล้วเราจะพบคำตอบที่นั่น เพราะ รอยแผลที่ถูกโบยตีของพระองค์ รักษาเราให้หายเป็นปกติ ให้พระทรมานของพระเยซูเจ้าเป็นบ่อกเกิดแห่งการรักษาจิตใจของเราแต่ละคน และให้เราใช้สัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์นี้ อยู่กับพระองค์ ด้วยการรำพึงไตร่ตรองถึงความหมายของพระทรมานของพระองค์ และให้เราแต่ละคนพยายามที่จะมาพบพระองค์ทุกวันในมิสาระหว่างสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์นี้ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน